บันเห็นได้ กุญแจ โซ ตำแหน่งตัวนี้ตัวโดใช่ไหมนิ้วโป้งวางกุญแจฟา ตำแหน่งตรงนี้ลูกนิ้วโป้งนิ้วก้อยวางใช่เป็น C position อ้าวไหนพี่วายุกดโดพร้อมกันนะ โดพร้อมกัน เรพร้อมกัน โซพร้อมกัน โซนะ โซพร้อมกัน มือขวามือขวาถูกมือซ้ายผิดโซพร้อมกัน โซพร้อมกันมือซ้ายหนูวางไว้ที่ตัวมีอ่ะโซอยู่ไหน โซพร้อมกัน อืมหาแล้วกดพร้อมกันให้ครู ไม่ต้องขยับนิ้วไม่จำเป็นต้องขยับนิ้วเลยหรอก แค่ตำแหน่งนิ้วมันวางอยู่ที่ตำแหน่งตัวโซอันไหนโซกับโซ กด ผิดแล้วเดี๋ยวกดให้คิดใหม่กดเลย อ่ะตัวนี้ตัวมี ครูปัดให้หาตัวโซมีอยู่ไหนมือซ้ายอ่ะข้างเนี้ยคิดใหม่ มีอยู่ไหนเอ้ยโซอยู่ไหนไม่ต้องขยับนิ้ว ข้างเนี้ยคิดใหม่ โซอยู่ไหน ไหนไล่มาสิตั้งแต่นิ้วก้อยอ่ะ นิ้วก้อยร้องว่าอะไร เอาทีละนิ้วก่อนมือนี้มือซ้ายนิ้วก้อยร้องว่าอะไร มือนี้อย่าเพิ่งวางไว้ก่อนวางเฉยๆอ่ะข้างนี้อ่ะร้องมา อ่ะร้องด้วยจะได้จำได้โน้ตตัวแรกหน้าคีย์นำคู่ตัวอะไรลูก ลาได้ไงหน้าคีย์นำคู่ทุกตัวคือตัว หน้าคีย์นำคู่หน้าคีย์นำคู่ทุกตัวคือตัวอะไร หน้าคีย์นำคู่ทุกตัวคือตัวอะไร หน้าคีย์นำคู่ทุกตัวมาแล้วคือตัวอะไร หน้าคีย์นำคู่ทุกตัวคือตัว
โด
เออหน้าคีย์นำคู่ทุกตัวคือตัว
โด
หน้าคีย์นำคู่ทุกตัวคือตัว
โด
หน้าคีย์นำคู่ทุกตัวคือตัวเออหน้าคีย์นำคู่ทุกตัวคือตัว
โด
เออมันจะเป็นฟาเป็นลาได้ไงเอาไหมหาโดไหนโดซิกดโดพร้อมกัน กดโซพร้อมกันค่ะนี้ โซลูกตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนโซนะ เออกดโซพร้อมกัน เอาใหม่โซอยู่ไหน ลองโน้ตมาโดโดเนตตัวนี้ตัวอะไรร้อง ร้องไม่งั้นพี่ยุจะจำไม่ได้พี่ยุทำหน้าเออแบบนี้ไม่ได้ลูกพี่ยุต้องจำให้ได้ลูกเอาไหมโดอยู่ไหน ร้องด้วย เออตัวต่อไปร้องว่าอะไร ต่อจากโด ลองโน้ตให้ผู้ปัดหน่อย โดแล้วอะไรต่อ โดแล้วโซได้ไง โดแล้วอะไรต่อ เออมองมือตัวเองไม่ต้องมองครูลูกคิดตามมือตัวเองไม่ต้องมองครูมองครูไม่ได้ช่วยอะไรเอาใหม่ไหนกดโด โดร้องด้วย ตัวต่อไปร้องอะไรอะไรครับ เมื่อกี้ที่ร้องถูกแล้วตัวอะไร เออต่อไปร้องอะไรลูก มองมือตัวเองไม่ต้องมองครูร้องว่า ต่อจากเร ผิด ผิด ต่อจากเรลูก เราร้องเพลงร้องเรไปแล้ว เราร้องเรไปแล้ว ต่อจากเรตัวอะไรครับ โดเรแล้วอะไรต่อ
มี
เออ ต้องร้องมีไงลูก เอาร้องกดมี เอาไม้ร้องด้วย ตั้งแต่ตัวโดมาเลย ร้องมา เออ ไม่ได้ยินเสียงวายุเลย โดเรมี ไม่ร้องร้องไม่ดังน้องจะจำมันไม่ได้ลูก ไม่งั้นน้อง ถ้าเกิดน้องไม่ร้องมันจะจำไม่ได้ครับ มันต้องออกเสียงมาด้วย ไม่งั้นมันจะจำไม่ได้ เอาไม้ร้องดังๆ
มี
กดมีพร้อมกัน กดโดพร้อมกัน กดเรพร้อมกัน ต่อจากมีร้องตัวอะไร
ฟา
เออ ไหนฟา มองมือตัวเอง มองมือตัวเอง ฟาอยู่ไหน ฟาอยู่หน้าคีย์ดำสาม ต่อจากตัวมี กดเลย ถูก ต่อไปกดฟาไม้ ฟาไม้ ถูกต้อง กดมีไหม โอเค ต่อจากฟาตัวอะไรลูก อันตัวเรลูก อันนั้นต่ำลงไป ต่อจากตัวฟาต้องสูงขึ้นมาทางขวา direction มันเป็นตรงนี้ อ้าว ไหนลองกดโด ร้องให้ครูบัดด้วย